แว่นท็อปเจริญ นำโดยนายนพศักดิ์ ตรีพรชัยศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารแว่นท็อปเจริญ บริษัทร่วมเจริญพัฒนาจำกัดมหาชน ได้รับเกียรติจากนางชนากานต์ ธีรเวชพลกุล ประธานศาลฎีกา ให้แว่นท็อปเจริญนำทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสายตา พร้อมเครื่องมือตรวจวัดสายตาที่ครบครันทันสมัย เข้าร่วมกิจกรรม ณ ศูนย์อาหารสวัสดิการสำนักงานศาลยุติธรรม เพื่อให้บริการตรวจวัดสายตาฟรี เนื่องในวันสถาปนาศาลยุติธรรมครบรอบ 143 ปี พร้อมจัดจำหน่ายแว่นตาในราคาพิเศษ โดยรายได้จากการจำหน่ายแว่นตา ตลอดระยะเวลาการจัดงานระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 เมษายน 2568 แว่นท็อปเจริญมอบให้กับชมรมคู่สมรสตุลาการศาลยุติธรรม เพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลต่อไป แว่นท็อปเจริญมุ่งมั่นเดินหน้าช่วยเหลือสังคมตามเจตนารมณ์ในการดูแลสุขภาพสายตาเพื่อสังคมไทยมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน เพื่อการมองเห็นที่สดใส กว้างไกล และเข้าถึงได้ของทุกคนในสังคมสืบไป สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Top Charoen Optical Official และเว็บไซต์ท็อปเจริญ